แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่รอคอยมาตรการในการช่วยเหลือจากทางภาครัฐพรุ่งนี้มีลุ้นค่ะในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาโดยเฉพาะเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังที่รอมาตรการในการช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะล่าสุดค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แจ้งชัดเลยนะคะว่าจะมีการประชุมนบขชุดใหญ่แล้วก็จะมีการหารือทุกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในการประชุมนบขโดยจะมีคุณพิชัยชุนหวิชระรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังประชุมชุดใหญ่อนุมัติเคาะจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนเกาะติดการประชุมนบขสิบสามสิงหาคมไปพร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทั่วประเทศนะคะ
แล้วไร่ละพันนาปังชาวนาทวงยังไม่ได้เลยครับ
ก็ก็เดี๋ยวผมกำลังจะคุยทางกระทรวงเกษตรอยู่ นะนี่ก็ก็ก็ต้องติดตามตอนนี้เข้าใจเข้าใจ
เห็นว่านปขประชุมวันที่สี่ก็ล่มไม่อย่างนั้น
เห็นว่าจะประชุมวันที่หน้าวันที่สิบสิบสาม
สิบสามประชุมนปขใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
คาดว่าจะคอรมอเข้าได้สักเมื่อไหร่ท่าน
ก็ก็ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุยท่านประธานที่เป็นรองนายกก่อนนะฮะก็จะเร่งรัดให้เขาอะนะครับ
แต่แต่นาปีไอ้ที่ว่าไม่เกินยี่เอ่อยี่สิบอันนี้เอาเอาโอเคแล้วใช่ไหมฮะคุณนโยบาย
นาปีใช่ไหม
นาปีฮะ
ว่านาปีคงเหมือนเดิม นะนาปีคงเหมือนเดิมแต่นาปรังเนี่ยที่ปกติเราไม่ค่อยให้นะใช่ไหมไม่ค่อยไม่ให้อะไม่ค่อยมาไม่ค่อยแต่ว่าก็เอาละวันนี้เราก็เป็นการปลูก หลากหลายไงนาปีนาปังนาดอนอะไรเงี้ยนะฮะแต่ก็เป็นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประชุมข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวให้สรุปทั้งหมดเลยให้จบนะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
นั่นเป็นคำยืนยันของคุณจตุพรบุรุษพัฒน์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็กล่าวถึงมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวซึ่งจะมีการประชุมในวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้นั่นก็คือวันพรุ่งนี้ค่ะมาตรการเด่นๆที่จะมีการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะคะก็จะมีการเน้นย้ำจากทางกระทรวงพาณิชย์จะเดินหน้ามาตรการค่ะในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผ่านโครงการโดยคุณจตุพรให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะคะว่าในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนาปังแล้วก็มีการรับฟังปัญหาแล้วก็พูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวแล้วและในส่วนของวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่จะถึงนี้โครงการดังกล่าวจะนำเข้าที่ประชุมนบขค่ะซึ่งเป็นการสนับสนุนในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะผ่านโครงการในส่วนของเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีและจะเร่งเจรจาเร่งด่วนพร้อมกับสรุปรายละเอียดในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาโดยเฉพาะเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังนั่นเองค่ะเอาล่ะค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้ยังคงต้องติดตามแล้วก็เป็นประเด็นที่หลายคนรอคอยว่า วันพรุ่งนี้ค่ะจะมีโลกเลื่อนเกิดขึ้นไหมสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังและจะมีการทบทวนช่วยเหลือหรือไม่เพราะว่ารอคอยมาอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีนะคะคุณผู้ชมทั้งเรื่องของการชดเชยไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาททั้งเรื่องของโครงการประกันภัยข้าวนาปีค่ะซึ่งในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาตรงนี้ทุกคนรอคอยทั่วประเทศลืมปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรแล้วก็ขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ